วันนี้น้อง Khunngein จะเอาของไปช่วยบ้านน้องเอิร์ธนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเช้านี้นะครับ พอดีมีงานบุญนะครับที่บ้านนะครับ จะเป็นงานบุญขึ้นบ้านใหม่ของน้องเอิร์ธนะครับผม เดี๋ยวเราจะพา Khunngein นะครับ เอาไปช่วยงานนะครับ เอาคะแนนไปช่วยงานนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
ครับ เดี๋ยวเราไปหาซองก่อนนะครับ
พอดีนะคะ พอดีน้องเอิร์ธมาบอกว่าจะขึ้นบ้านใหม่เนาะคือแบบกระทันหันค่ะ เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะขึ้นไม่ได้นะคะ
ฉุกละหุกครับฉุกละหุก
เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะค่ะ ดูน้องขุน อันนี้ก็เป็นบ้านของน้องเอิร์ธนะคะ นี่ค่ะ บ้านของน้องเอิร์ธเป็นบ้านที่ทางรัฐจัดสร้างให้เนาะเราก็จะขึ้นกันแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วย นี่นะคะ ก็ทางนี้ก็กำลังจัดเตรียมเครื่องเส้นนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังจัดเตรียมเครื่องเส้นกันอยู่ เพื่อที่จะ เส้นขึ้นบ้าน ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นวันนี้ก็ต้องรอหลังออกพรรษาถึงจะได้ขึ้นนะคะ
ต้องถามผู้รู้ครับ ถามคุณยายอครับ คุณยาย เป็นจะไหนขึ้นได้ขึ้นชุกละหุกแต่
สวัสดีค่ะ ขึ้นฉุกละหุกเพราะต้องรออีกนาน แกไม่มีที่อยู่อาศัย
ค่ะ
จ้า ต้องขึ้นให้เสร็จวันนี้ทำพิธีขึ้นก่อน พิธีใหญ่ต้องมีอีกครั้งหนึ่ง
ทำพิธีขึ้นก็นอนได้เลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้าขึ้นแล้วนอนได้เลย
ที่ขึ้นสามารถนอนได้เลยนี่นะคะ
เซ็นวายบอกว่าไงไม่ไงสิ
จ้า นั่นแหละ
ไหว้ผีไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน
เซ็นไว้บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน
ก็ได้มื้อนั้นเว้นดีมื้อดีมื้องามมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดให้มันแล้วก่อน
เฮ็ดให้แล้วก่อน
ค่ะ
อันนั้นจังเฮ็ดอันอีกเที่ยนึง
อัน
ค่ะ
ใหญ่เฮ็ดทีหลัง
จ้า นั่นแหละ นี่ไหว้ตาหลัก ต้องไปไหว้ตาหลักพุ่นก่อนได้นี่
นี่ค่ะ ก็กำลังจัดเตรียมกันอยู่นะคะ
จ้า
เหนื่อยเนาะ เส้นไหว้ปู่ตานะคะ
มาเขียนเอาจักรยานออก
ก็น่าบันเจิญ
เอาไปรับก่อนครับหัว ครับ ครับเสียงนะ
มาลักลงมาเฮ็ดให้เราว่ะ
เอาอ่ะเรียนว่ะว่าไง เรียนเลยบอกเลยผู้ใดสิให้ เพิ่นเรียนให้ก็ได้ตัวผู้เฒ่านี่ให้เพิ่น
ประมาณดอก จุดทูปจะดอกรัก
ฮะ
สามดอกเนาะ
เก้าดอกตัว
ก็ดอกเยอะนึง เยอะครบอยู่ในงานนู่นข้างเลยข้างเลย
ลง
ขออันนึงเด้อครับ
ลง
โอ้โอ้อุ้ยอะไรน่ารักแท้โอ้
ลงลง
ย เจริญคำมันคูณเนาะ
นี่ ลง
โอ้ย
ลงเนี่ยลง
นั่งลงน้องขุน <laughs>
เป็นยังดอก
เดี๋ยวพาขุนมาเต้นด้วยเลยนะคะ
นี่คุณนี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเส้นปู่ตาแล้วเราก็จะเดินกลับต่อไปก็จะเป็นการ เส้นไหว้บ้านที่จะขึ้นนะคะ น้องขุนก็มาเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะทำพิธีเข้าไปเส้นไหว้อยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็ ทำพิธีเส้นไหว้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เคยไปใส่แล้ว
49149
ที่เจ้าไปหน้าได้ไหม
เอาอย่างนี้จ้านี่อย่างนี้
ไปใส่ก็ได้ ไปเฮียนแม่ก็นอนไปเลยก็นั่งไปเฮียน
ว่ามัน
แขนกันนะคะ
เด้งทางง่ายจริงเลิกแน่นอนบานเด้ง
วันนี้น้อง Khunngein จะเอาของไปช่วยบ้านน้องเอิร์ธนะคะ น้องขุนก็มีของมาฝากนะคะ มาฝากน้องเอิร์ธด้วย ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยนะคะ
เจ็บมาดึงมาดึงมาดึงมามาพี่ ดึงมาพี่มา
ดึงมาดึงมา
มาพี่มา มาพี่ มาพี่
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะคะเอามาให้นะคะ <laughs> จะช่วยขึ้นบ้านใหม่น้องเอิร์ธเนาะเดี๋ยวให้น้องขุนเอาให้เลยค่ะ
ครับเจ็บนะคุณ เจ็บ เจ็บอ่ะเจ็บสูง ไปสูง จับเอาเลยยายจับเอาเลย
เดี๋ยวจะให้น้องขุนเป่าน้ำมนต์ให้นะคะเป่าน้ำมนต์ใส่บ้านเนาะ
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเอาอธิษฐานเอา
หายแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวอธิษฐานเอานะคะ สาธุค่ะ อ้าวเอาคุณ
เอาขันมาเอิร์ธเอาขันกับยายมาเร็ว
ไอ
ยายมาแล้ว
นี่ค่ะ
ไป
ไปเป่าน้ำมนต์น้องขุน
อ้าวหัวลงตัก ตัก ตัก ตักสูงเป่าเป่าสูงเป่าเป่าเป่า
<laughs>
เป่า
โอ้ลีลาเยอะมาก เออ
ตักตักสูงเป่าเป่า เป่า
เออ
ตักสูง สูงเป่าเป่าเป่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอานี่ข้อหัวให้
เดี๋ยวจะให้น้องขุน เคาะหัวให้จะได้มีโชคมีลาภนะคะ
ทีละคน เคาะดีๆสูงหมดเคาะ เคาะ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  แล้วป้า สูงเคาะเคาะดิเคาะเคาะ เคาะ มาคนหน่อย เคาะดิ
จ้า
เคาะดิเคาะ เคาะเคาะเคาะ
ตัวเล็ก
เคาะเคาะคนหน่อยเคาะเคาะเคาะ เคาะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปขอบ้านก่อน
สูงเคาะ เอาสูง
นี่เคาะ
เคาะดิ เคาะ เคาะดิเคาะ เคาะดิสูง สูงเคาะดิเคาะเคาะ เคาะแล้วเคาะเคาะดิเคาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเป่าน้ำมนต์เคาะบ้านเคาะหัวค่ะ
ถอย
ไอ้ว่าเอ็งขี่รถคันนี้กลับไหม ไปใส่
เอาขอบคุณครับก่อนได้ครับแม่สวยครับดี ครับเสียงกันนะ
ขอบคุณค่ะ แล้วคุณก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ ไปกัน กลับบ้านกันค่ะวันนี้มาขึ้นบ้านใหม่ของพี่เอิร์ธ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะวันนี้คุณก็ได้ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่เนาะขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและเข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ